เฮ้ยโอ้
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
โหไม่
แล้วมาเกิดเหี้ยอะไร
ก็เลย มึงเกิดทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคให้มันตีไอ้เหี้ยแล้วซอมบี้ขึ้นไปด้านบนด้วย
ชิบหาย
โอ้โหไอ้เหี้ย เกิดไอ้เหี้ยมาก ไอ้สัตว์เอ้
เฮี้ยจริงโคตรเฮี้ยแบบเฮี้ยจัดๆอ่ะ
ย
โอ้ย
มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า
มันไม่กระเด็นเหรอ
มันตัวมันถึง
ไม่กระเด็นไม่กระเด็นมันไม่กระเด็นมา ขึ้นเรือหน่อยครับพี่ขึ้นเรือหน่อยครับโอเคครับพี่สวยครับพี่พี่เป็นผู้โชคดีนะครับ
พาไปตาย
ได้ฟาร์มเดียวอยู่เลยวะ
<laughs>
เตรียมปิดประตูให้หน่อยถ้ากูเลยโอ้
อ๋อนี่คือเราจะทำฟาร์มเหล็กแล้วเหรอ
ใช่
ฟาร์มเหล็กสุด
อ้าวแล้ว Minecraft ไม่มีอ่ะ
มัน
แล้วนี่เหี้ยอะไรนี่
อ่ะ แล้วทำไมถึงไม่ใช้อ๋อโอเคเข้าใจ
แล้ว Minecraft อ่ะ
เออแล้วรถรางอ่ะ
เอง
อ๋อ
เออประสานกันแล้ว
อ๋อ เฮ้ยมันจะออกปะเนี่ยเอามันขึ้นมาสองตัวเลย
เอา ชิบหายละ
ตัวหนึ่งคือ เอ้ย
เอาออกอันหนึ่งดิเอ้า
โอ้ยมึงอย่าไปตี
ชิบหาย
มึงทุบเรือมาดิเอาเหี้ยทำไมทุบเรือไปโดน NPC อ่ะ
เปิด hitbox เปิด hitbox เปิด hitbox
เฮ้ยเดี๋ยวอุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน
เปิด hit เอ้ยมึงขุดสองบล็อกเอง
ดูปัญญาอ่อนจังเลย
ให้เรือออกไปได้ให้เรือออกไปได้ คนไหน
พามันลงดิ
มันต้องดันเรือให้เข้าไปในไมค์คาร์
เอาเหี้ยกูตก
เอ้า <laughs> มันตกไปเฉยเลย เออดันไปสิ เอาเข้าละเอาเข้าละ
ก็ไปเอ้า
เข้าละเข้าละ
ไอ้เหี้ยอุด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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่เข้ามาว่ะ
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันจะออกมันจะออกแหละ มันไม่ขึ้นมาวะ
ทำอะไร
<laughs> ตะวันตกดินละ
คนปัญญาอ่อน
เออเข้าแล้วไอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดรีเวอร์ก่อน ยกรีเวอร์ก่อน
แม่งมันยกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทำไงต่อ
โอเคดันเข้ามาดันมาดันไม่ได้ล้างดันมันเข้ามาในล้างอ่ะ
ดันสิ
เออไปสักที
เออเอา
อุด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 ก่อนอุดก่อนเดี๋ยวมันออก
แล้วมันไปอยู่ไหนไอ้สิงเอาของมึงมามูดิ กูไปดูด้านราวให้
ไหน ไปเร็ว
หายไป3บล็อกเฮ้ยทำไมไม่มีคนกันเลยเฮ้ย
เอา
สิงของมันอยู่ที่ตัวมึงอะไปกันก่อนไปกันก่อน แล้วมันจะลงไปไหนอะเอามันลงไปนู่นเหรอ
รั้วไปเลยแล้วกันนะ มันจะได้ดูแบบ
เฮ้ยมันไม่ติดเหรอวะมันดีมาก
ดูง่ายขึ้นดิ
เออมันเข้ามาแล้วไงแล้วมันเข้ามาแล้ว
นี่แหละเหี้ยวิธีลำเลียง NPC
โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมา
สุดยากลำบากแสนเข็ญ
มันต้องใช้กี่ตัวนะถึง
เดี๋ยวเอาดันไปนู่นเลยเอามันดันไปนู่นเลยใช้สาม
ใช้3 ตัวใช่ป่ะในการเกิดตัวหนึ่งนะ
เอาดันไปนู่นเลย ใช่
อันนี้คนดูจะงงนะฮะ
ไอ้ไม้
ทุบอัน
นี่คือ
ดันเข้าไปชิด
นี้ทิ้งไหม
ทำฟาร์มเหล็กกันฮะผม
ๆไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบ ดันมันเข้าไปสุดๆดันมันเข้าไปสุดๆเลย
เปลืองจังวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ
เสียค่าแล้วล่ะ
<laughs> เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
เอ้าไอ้เหี้ยยายืนบัง
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
ยืนบังนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดี งั้นเอาฝั่งนี้เป็นของ NPC ไปเลยไหม เดี๋ยวขั้นไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะออก
มันก็วางบล็อกไว้สิ
เอาสแลบแบงไว้เอาสแลบแบงไว้เอาสแลบแบงไว้
<laughs> สีหน้าของผู้โดนรายงานแบบไม่ได้เต็มใจ <laughs> ต้องมาอยู่ในนี้เป็นตลอดหลายปี
เอาสแลบเอาสแลบไอสัตว์
ไม่มี
เดี๋ยวกูสแลบกูก็ได้
ว้าว
นี่ แล้วเราจะออกยังไงวะเนี่ย
เอ้าไอ้สิงเอ้ย ก็
ไอแกมเอาเตียงมาแกมเอาเตียงมาโยนมาให้กูเอาเตียงโยนมาให้กู
ไม่รู้ว่ากูมีเตียงอ่ะเอาเตียงไป
แกต้องอยู่ที่นี่และใช้แรงงานในการเรียก NPC you know
โคตรเฮียรายงานนรกของนายสิงโต
ใช่
ยุนตะกอส
ยอดเยี่ยม ไอ้ไม้เอาข้าวให้แดกหน่อยไม่มีข้าวแดกจะตายแล้ว กูต้องการข้าวไม่ใช่ทอดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ผู้สร้างโรงงานไม่มีข้าวจะกินโคตรอนาถไอ้สัส
กูเนี่ยผู้ถูกใช้แรงงานไอ้สัตว์พวกมึงอะไม่ช่วยกูเลยเหี้ย
เฮ้ยอ๋อนึกว่า NPC หายไปโถดีเฮ้ยมันหายไปตัวหนึ่งปะเนี่ย
ใช่มันตายไปตัวหนึ่ง
ตอนนี้มันเหลือ3ตัวที่อยู่ในคอกเนี่ย
มึงไม่คิดจะให้กูเพิ่มเลยเหรอ ไม่
ไม่
เอาเตียงไปวางตรงนั้นก่อนเลย3เตียงพวกมึงอะหาเตียงไปวางเลย3เตียงมีขนแกะเพิ่มไหม
ก็เอาเตียงเดิมไปนั่นแหละ
ไม่ได้แล้วเราจะปั๊มเพื่อลูกมันเพิ่มอีกยังไงอะฮะไหนตอบสิ
ไม่มัน
ตอบกูสินักศึกษา
อุ้ยมือลั่น
โอ๊ยไอ้เหี้ยโอ้ยสัส มือลั่นอะไรล่ะฮะ
ไอ้ไม้ craft hopper ที่เอาเหล็กทั้งหมดไปเลยเอาไป craft hopper ให้หมดเดี๋ยวเราจะต้องลงทุน
เดี๋ยวก่อน
อ่าฮะ
ครับต้อง craft hopper สัก12อัน
12อัน ว่ามันซัดยังไงวะ
เอากล่องวางตรงกลางครับเหมือนโล่อะ เอากล่องวางตรงกลางแล้วก็เอา hopper ล้อม เอาเหล็กล้อม ที่เราต้องทำคือเตียงแล้วมีขนแกะไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วมั้งขนแก่หมดแล้ว
ทำ 7อันเนาะ
หมดแล้ว ทำ7ก่อนไม่มีขนแกะแล้วอ่ะ
เออแล้วแก่แถวนี้มันก็ไม่เกิดแล้วนะ
มึงโยนให้แกมอ่าน เหมือนที่กูโยนให้มึงอ่านแกมเคลียร์ stack ตัวเองก่อน3ช่อง ให้มือว่าง3ช่องอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่
อ่ะเอาไป
ถือตามลำดับนะ นี่แหละชื่อซอมบี้เราแกม
ทำไมแก่ไม่เกิดเลยวะ
ให้ไม้หาไปให้ไม้หาไปแกมมาช่วยกู
มีหมาหมู creeper ถ้ามึงเอา name tag กลับไปก่อนดิ
Name tag มันอยู่ที่ไอ้แกมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่ที่ไม้
อยู่ที่กู
อ๋อ
อีกอันหนึ่ง
อ่ะแกมมึงไปรอตรงนู้นนะเข้าใจไหมไปรอตรงนู้น
โอเค
เอาไป
เราหน้าที่ของเราตอนนี้คือไปหาแกะ
ไม่ มึงไปพร้อมกูดีกว่า มึงไปพร้อมกูดีกว่าแกม
มาตามกูมา
อย่าเพิ่งเปิด
ก็ตามมาส
อย่าเพิ่งิเปิดใจเย็น ดันมาเข้ามาดันไม้ครับเข้ามาดันไม้ครับเข้ามา
โอเซลลอตแต่ไม่มีแกะมีแต่หมาไม่มีแกะ What the fuck
ไอ้สิงมันออกว่ะเอาเชี่ยเดินไปของมึงเนี่ยกลับมา
เอ้า
เอ้ยเดี๋ยว
น้อง
ถ้ามันเจอแกะกูว่ากูเอา
ลากมันกลับมา
เอามีเรือปะมีเรือปะมีเรือปะ
ที่ตัดขนแกะดีกว่า
เอามันขึ้นมาด้านบนให้ได้อ้าว
น้องน้องขนมปังขนมปัง
เออโยนเออนั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวต้องถือ emerald ไอ้สัส ไอ้โอเคนี่ตาเป็นลูกวาว
มีเหรอ
นี่ emerald เข้ามาไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ว่านะหน้าไหนก็เหมือนกันหมดถ้าเป็นถือถ้าแต่ถ้า
นางเงิน
น่า
ถือเพชรไอ้แกมจะเดินมาหาแทน
ไม่กูต้องถือทองไว้
เข้าไปสิวะ
โอเค
แกมดันเข้ามา เข้ามา
เออ
เออ สักทีเหอะเอ้า
เดี๋ยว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 
ไม่
ไม่นะ
ไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย ค่อยๆเปิด hitbox ดูแกมแล้วก็ค่อยๆทุบ เออนั่นแหละเออ
อุ้ย
มาเร็ว
What โอ้ซอมบี้ใส่หมวก เจอทุกอย่างยกเว้นแกะ
Come on ไอพีพี ไอ้หน้าเงิน เข้ามานี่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 
ไม่มีจริงจัง
เฮ้ยขุดทิ้งก่อน ไม่ได้
มีแต่วัวเจอแม่งทุกม็อบเลยเฮียยกเว้นแกะเนี่ย
What the
เออ
creeper ซอมบี้ skeleton Enderman spider วัวหมาหมู แมวโอเซลอตก็เจอแต่ไม่เจอแพะ ไม่มีเจปัง ดังนั้นเราจึงต้องเริ่มทำกันสักที
เจปังอะไรวะ
เจปังสุดดังสุดดังเขย่าโลกไง
เออนั่นแหละดันเข้ามา
อืม
โอ้ยดูก็เจอ
มัน
ไม่เคยดูอ่ะเจปังหัตตะวัน
ต้องได้
เคย
ดันเข้ามาดันเข้ามาอีกเร็วเร็วเร็ว ดันเข้าไป
ติดวะ ติด
แพะภูเขาแกะภูเขา
ขึ้นไปสิวะ
เออ
เออ
ไป
เปิดริเวอร์เปิดริเวอร์ยกริเวอร์เอา
โอ้โห ไปแล้ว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  เฮ้ยมันมีสแลบอยู่ด้วยมันจะชนไหมน่ะ
อ๋อแล้วเสือกเป็นคนละสิ
ไม่เป็นไร มันเข้าไปได้
แล้วทำไม
เฮ้ยมันรักกันเฉยเลย
จริงเหรอ
<laughs> เออ วางเตียงให้แม่งละ
หัวใจขึ้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อันตรายอันตรายอันตรายมันจะเกิดลูกไหมมึงวางเตียงให้มันครบ3เตียงยัง
ครบ แล้วจะออกยังไงวะ
หมดประโยชน์ก็ตายไปซะให้แกะ
ก็ออกทางนี้ ไอ้แกมมึงวางเตียงอย่างนั้นทำเหี้ยอะไร ทำไปเพื่ออะไร
ไม่รู้
ทำไปทำไม
แล้วกูกั้นไว้ทำไมมึงโอ้
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กูตัดกั้นไว้เหี้ย
เอาขนแกะประมาณกี่อัน
ต้องการอีกโอ้3 4 12ต้องการอีก3อันได้1อัน อีก12 12ได้4เตียงเพราะฉะนั้นต้องการทั้งหมด4ฟาร์มฟาร์มละ3เตียงก็อีก10ต้องการ12เตียง
อีก2ตัวก็ครบแล้ว
3คูณ 12ได้36
มันก็ต้องมีซอมบี้ดิแสดงว่าเราต้องเอาซอมบี้มาอยู่รอบตัวมันด้วยใช่ปะ
ใช่
ใช่ตอนซอมบี้มาซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่กูทำทางยาวๆอย่างนี้ ที่กูไม่ทำทางตรงๆไปเลย เพราะว่าซอมบี้
แล้วซอมบี้มันจะเกิดเมื่อไหร่ไอสัตว์เอ้ยตกน้ำอีกแล้วอ่ะ
มันต้องใช้
พรุ่งนี้
นี่แหละคืนนี้แหละแกมเป็นคืนที่เราต้องล่อซอมบี้
<laughs> ได้
ไม่ได้ลงแล้วนรก
เออ EP นี้จะได้ลงไหมเนี่ยนรก ลง EP หน้าไหม
ได้ลงดิ
ลง EP หน้าไหมนรกอ่ะ
เหลือเวลาตั้งอีกชั่วโมงหนึ่งสำหรับการลงนรก กลัวอะไรวะ
อ่ะเอาขนแกะไปพวก กาก
เดี๋ยวก่อนกูหาซอมบี้ก่อนให้แกมไปไอ้แกมไปครับเตียงให้หมดเลยขนแกะที่ไม่หาไม่ได้เอาไป
เดี๋ยวกูอยู่กับมึงอ่ะก็มึงบอกให้มึงล่อมา
ครับเตียงให้หมด
ช่วยกันล่อมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็กูจะเป็นคนล่อไงมึงก็รอตรง NPC ไปรอตรง NPC ไป
โอเคเดี๋ยวไปคราฟเตียงกันไปเอากี่เตียงอ่ะ
คราฟไม่หมดเลย เดี๋ยวมันต้องใช้อีก
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็น creeper อ่ะกูต้องการซอมบี้ไม่ใช่ creeper
เอามาทำเตียงนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เอา
เพราะว่า
NPC ขนย้ายเข้าไปข้างในแล้วก็ตอนนี้กำลังจะล่อซอมบี้ขึ้นมาถ้ามันอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่
ใช่ครับ
name tag ให้ซอมบี้มันไม่ respawn หายไป
แล้วมันจะไม่โดนแดดใช่ปะ
แล้วก็ไม่โดนมันอยู่ในน้ำ
ไม่โดนไม่ได้อยู่ในน้ำ
ข้างบนนั้นมีน้ำเอาน้ำออกไปแล้วอ่ะ
หลังคาปิด หลังคามันปิดไม่กูเอาน้ำออกกูจะต่อ
หลังคาปิด
hopper โอ้ย
เอ้า
เจริญ
ไอ้ซี
ทำไมความรู้สึกช้าจังวะแม่งขึ้นตายตั้งนานแล้วเพิ่งมา
<laughs>
เดี๋ยวกูฆ่าให้ตัวเนี้ย
ได้ทั้งวันโอ้โหไปมาแม่งได้ครบแล้ว3ตัว
โอ้โห3 ตัวแล้วว่ะ เออครบแล้วเนี่ย
ฮะใช้ซอมบี้ตัวเดียวไอเวน
เอามัน
เอามาทำไม3 ตัว
มีมา3 แล้วอ่ะเฮ้ย
ฆ่าทิ้งเอ้ยไม่ต้องขังไว้ขังไว้ขุดดินขังมันไว้ แล้วก็เอาชื่อไปตั้งให้มันด้วยมันจะได้ไม่ respawn
มึงหาตัวใหม่ง่ายกว่า เดี๋ยวมันขึ้นมายาก
ฝังไว้ฝังไว้
มันฉลาดว่ะมันไม่ยอมตกลงมาว่ะ
ฝังไว้ งั้นเหลือกูขุดให้มึงเล่ามาตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้น
ลงไปสิวะ
เออ
แล้วเดินอ้อมแบบนี้
เฮ้ยแล้วมันมากี่ตัวเนี่ยไม่เพียบเลยเนี่ย
ลงไปตัวเดียวเอ้ยเหี้ย
เอาสิง ขึ้นมา สิงขึ้นมาสิงขึ้นมา
ไอ้เหี้ยคุณทางให้กูหน่อยคุณทางให้หน่อย
คุณแล้ว
โอเคโอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เคโอเคโอเคไอ้เหี้ยนี่4 ตัวไอ้สัตว์ตัวเหี้ยอะไรนั่นหนาวะน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อุ้ยกี่ตัวเนี่ย
แล้วมาจากไหนกันเยอะเลยวะเนี่ยนึงนะ
เอ้าไม่ไปถือสติงซะงั้น
โอเคล่อ ล่อมันมานี่ ลงหลุมไปซะไอ้เหี้ยลงหลุมไปซะ ลงหลุมไปหนึ่งโอเค มาอีกหนึ่งดิลงหลุมมาอีกหนึ่งแล้วก็วางอันนั้นให้มันด้วยเฮ้ย
ตีมันตีมันเอามือเปล่าตีมัน
ลงหลุมไปสิวะ
ล่วงไปสิ
ลงหลุมไปสิวะเออโอเคแกมอย่า
เหี้ยตายแทนแล้วไอ้เหี้ย
อย่าฆ่าอย่าฆ่าไอ้แกมอย่าฆ่าอย่าให้มันลงหลุมด้วย
ก็ไม่ได้ฆ่า ฮะ ต้องให้มันลงหลุมไหมเนี่ย
ไม่ต้อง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 ให้มันลงไม่ต้องให้มันลง
มันลงไปแล้ว
เอาขึ้นมาตัวเดียวไอ้สัตว์แป๊บนึงแป๊บนึงวางอันนั้นให้มันก่อน
งั้นก็ฆ่าแม่งเลยดีไหมวะ
เดี๋ยวมันไป
มันจะเช้าแล้วนะ
ก็เนี่ยวางนี้ให้มันแล้ว ไอ้เหี้ยมันจะเช้าแล้วไอ้ชิบหาย
ไม่ หมายถึงมันจะทันเหรอถ้ามึงจะทำตอนเนี้ย
จะไม่ทำตอนนี้เหรออีกตอนนี้กี่โมง ดูเวลาดิ
โอ้จะเช้าแล้วเพื่อน
กี่โมงวะ
20:18
เช้าแล้วไอ้เหี้ย
จะสามทุ่มแล้ว
กูหมายถึงว่า ในเกมอ่ะไอ้เหี้ย
เช้าแล้วเช้าแล้วในเกมเช้าแล้ว
ก็ไม่ได้ลงมอดไว้ มันแดกเหรอปกติมันแดกแค่วีด
เนี่ยมันแดกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันรักอีกแล้วอ่ะ
เปล่าๆไม่ใช่ แล้วแดกแล้วมีลูกเอาเชี่ยแล้วกูกดผิด
<laughs> ดูมันมองหน้าดิ
มึงทำอะไรลงไปไหมบอกกู
เอา เชี่ยกูตก
มึงทำอะไร
แล้วใครแม่งผลักกูลงมาเนี่ย
กู มึงงานลงไปเอง
ใช่เหรอ
เอา ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะ
เออไม่เป็นไรละไม่เป็นไรละ
ลงไปทำไม
เอ๊ะเสียงนี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรแก้วอะไร
กระจกกระจก
อ๋อไม่ให้มันตกอยู่
น่าจะเล่น MINCRAFT อ่ะ
เคยเออไม่เคยหรอกไอ้เหี้ยมึงย้อนดู EP แล้วดิโอ้โหอะไรก็ไม่รู้กูตายแบบตายห่าไปยับ
โอเค ไม้อย่าปิดเปิดเล่นไม้ขอร้องละ
แล้วมันควรปิดควรเปิดอ่ะ
เนี่ยมันจะดูด ลองดูลองทดสอบระบบอาจจะดูด item ปึ๊บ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 แล้วมันก็จะลงตรงนี้ ใช่โอเค ไม่ต้องทำระบบคัดแยกหรอกมั้งใช่ไหม
แล้วนี่มีไว้ทำเหี้ยอะไรอ๋อเพื่ออะไรวะ
ไม่ต้องหรอก
กั้นน้ำไง จะทำไปเพื่ออะไร
วิศวกรสตีฟวิศวกรสตีฟเราต้องทำอะไรเราต้องทำอะไรต่อครับสตีฟ
เอาน้ำไปวางไง
ว่างดิ
วางไหนฮะ
เอาน้ำวางสี่มุม
มันพอเหรอ
พอมันพอ
มันเกินนะ
มันคำนวณมา
มันได้มันได้
อ๋อคำนวณมาแล้ว
แล้วกู
เออเมื่อกี้มัน
ใช่ไหมโอ้ยเชี่ย
คำนวณ
เคยทำแล้วไอ้เหี้ยนี่จะเป็นซอมบี้แทนแล้วเนี่ย
เชี่ย <laughs>
มึงลงไปตักน้ำเพิ่มดิ
มันลงยากอย่าง
วางแค่มุมนะ
โอ้ไหล
ต่อไปไปวางมุมนู้น
โอเค
มึงไม่เห็นกระจกเหรอ ลงมาเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ลากซอมบี้มาฟาร์มเหล็กก็จะใช้ได้แล้วนะ
แล้วซอมบี้มันโอ๊ย
แล้วใครจะเป็นคนลากไอ้ไม้ใช่ไหมงั้นเอานี่ไปรับไป ไอ้เหี้ยมึงรับไปก่อน ไม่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 
<laughs> โดดลงน้ำเลย ไม้มันโดดลงไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่แบบเด็กเหี้ยวะ กูไม่เคยทำใครเลยอะแม่งแบบผลักกูตกผลักกูตกอย่างเดียวอะเด็กเหี้ยมาก
มึงอะทำกูไอ้แกมึงจะทำกูไอ้เหี้ยแค่มึงทำไม่สำเร็จ
เออกูทำไม่สำเร็จเลย
ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยก็กูทำสำเร็จทำไม
<laughs>
เมื่อไหร่จะ
แผนการอันตรายร้ายฮะ
มืดไอ้เหี้ย มันมีอะไรที่ทำให้รีบมืดไหม เออกูอยากให้มันมืดเนี่ย
ก็ไปนั่ง AFK
เคยเล่น MINCRAFT ไหม
เดี๋ยวกูไปนั่ง AFK ให้ No no okay
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาตัวนั้นไปเอาตัวนั้นไปเอาตัวนั้นไปเดี๋ยวกูรอตัวนี้ขึ้น ตัวนั้นไปตัวนั้นไป
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยถามต่อหน้ากูเลย
บาย บายแกมด้วยนะอย่างเชี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ถือโล่ด้วยชิบหายละ
แล้วมึงทำอะไรกันนี้
บ้าแล้ว ช่างมันช่างมันปล่อยมันถือไปปล่อยมันถือไปปล่อยมันถือไปช่างมันช่างมัน
มาล่อมานี่เดี๋ยวกูทำให้มันขุดตก
มันเปลี่ยนของในมือได้เลยเหรอวะ
เอาตัวเดียวพอ
กำลังรู้ว่ามันเปลี่ยนของในมือได้ด้วย
มันไม่ได้เปลี่ยนมันใส่ทับเลยเหี้ยมันคนละข้างกัน
ติ๊กเกอร์ ล่อ
มึงไม่
โลมา
ไปไหม
เอาศพลง
สิ
ล่อไป
มาวะ เออไปแล้วตัวหนึ่ง
เออ
เอาโลกูไปด้วยเสือกแม่งเสือกเอาโลกูไปด้วย
<laughs> โคตรเหี้ย
มันน่ากลัวมากถ้ามันถือดาบไปด้วยโล่ไปด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
มันจะกลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ลำดับของมือ
เอ้ย
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยมันเอา
แกม มึงกดหลังคาตรงนั้นก่อนดิ
มันเอากางเกงหนังกูไปด้วยเหรอใช่เหรอ
อ่ะแล้วไงต่อรอดแล้วไง
ล่อไปนู่นไงล่อไปที่ฟาร์ม NPC ไปทางเข้าที่กูโอ้โห โลกกูไอ้สัตว์เอ้ย ไม่น่าเลย
เพิ่งเห็นเลย เอ้าแล้วมันไม่เดินตามกูมาแล้วซอมบี้แม่งสมอง broken ไปแล้ว
Broken broken
เอ้า
เอ้าเอ้า
เอ้า มันไม่กล้าเดินเหรอ
เดินมาดิ
ไม่กล้าเดินเหรออ๋อมันไม่เดินทางบนทับทางรถไฟ ไอ้
เจริญมาก
ไม่เจริญแล้วมึง
เหี้ย
เจริญมาก
นั่งต่อทีละบล็อกเลยครับ
งั้นทุบทิ้ง เดี๋ยวอย่างงี้ ไม่ต้อง
เอาดิน ระวังโดนมันตีตกเลย
เอาดิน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 
เอาดินมา
ไม่ทำไมเราไม่ทำอย่างงี้แป๊บนึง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 
ทำไมมึงจะทุบรังอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวค่อยวางใหม่ก็ได้
เปลือง
ชิบหายละที่ขุดพังไม้เขาที่ขุดมา
เดี๋ยวกูไปขุดให้
กูยังพูดไม่ทันขาดคำเลยว่ามันต้องพัง
เออไม่เออแกมาขุดแกมาขุด ขุดรางออกให้หมดเลยนะแล้วเก็บรางไว้ที่มึงด้วย
มันมีรางร่วงลงไปอันนึง
ไม่เป็นไรท
ตอนประกิ้อบกลับมันจะประกอบไม่ครบไง
งไป ไม่เป็นไรทางรางเราเหลือเฟือเฮียรางเรามีเป็นลานแต่ขอแค่ power rail ยังอยู่ก็พอ
เดี๋ยวนะมันฟีดกันใหญ่เลยว่ะมึง
ฮะมันฟิกใหญ่เลยหมายความว่ายังไงวะโอ้
มึงทำทางมึงทำทางดิ
แม่งมีอยู่4ตัวแล้วเนี่ยไอสัตว์
เดี๋ยว วันนี้สี่ตัวได้ยังไงวะ
มึงทำทางให้มันขึ้นไปได้ดิซอมบี้
<laughs> โอ้กูตก
ฮะทำทางให้มันขึ้นไปได้หมายความว่าไง
มึงทำ ทางให้มันเดินขึ้นไปได้อะ
ก็มันได้แล้วนี่ ไอ้แค่เด็กออกละ
ได้ก็เหี้ยแล้วมันจะเดินลงไปหาไอ้นั่นน่ะ
เด็กแม่งออกมาเฉยเลยว่ะ
เราจะฆ่าเด็กจะฆ่าเด็กทิ้งไป
โอ้มึงปล่อยมึงตัดอย่างนี้เหรอโอ้จมน้ำตายห่า ไม้พร้อมลากมันมานะ
แล้วเดี๋ยวแล้วมันจะขึ้นไปยังไงอ่ะมึงไม่ได้จะให้ซอมบี้มันขึ้นอยู่ข้างบนนั่นเหรอ
ไม่ให้มันอยู่กับ ABC นั่นแหละ
อยู่ไม่สิแล้วมึงสร้างอันนั้นข้างบนไว้ทำไมอ่ะ
ให้
กันไว้ไง ให้โกเลมเกิดไงตรงนั้นน่ะตรงนั้นให้โกเลมเกิด
งั้นไปเลยนะ
ทุบ
ปุ๊บปางปุ๊บโอเค
ไอสัตว์ตกอีกแล้วกู
ลากมาเลยลากมาเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหทีอย่างแรงเลยอ่ะ
ไปไม้วิ่งมาไม้วิ่งมา
มันเป็นหมวดฮาร์ดไอ้สัตว์
ตีสองทีกูหายไปเลยครึ่งครึ่งหลอดเอ้ยครึ่งครึ่งสแต็ก
เดี๋ยวกูหลบทางให้ เดี๋ยวกูหลีกให้ เดี๋ยวกูรออุดนะไหมเดี๋ยวกูรออุดทางนะโอเคไหมโอเคนะโบเกน
ซิมปาซี่
มันมาแล้วอ่ะ
มึงเอามันเข้าตรงนั้นเลยมึงเอามันเข้ามันเลย เข้าตรงนั้นไปเลย
ตรงไหน แป๊บนึง
เนี่ยทางที่กูทำไว้เนี่ยไอ้แกมนี้ไอ้แกมลบไอ้เหี้ยโดดลงน้ำไปมึงอะโดดลงน้ำพลทหาร
กูต้องลงน้ำอีกแล้วเหรอกูเพิ่งขึ้นมาไอ้สัตว์
ตรงไหน
ไอ้ไม้กดโล่ดีๆนะนั่นแหละนั่นแหละหลังนั่นแหละเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ทางเข้านะทางเข้านั่นแหละนั่นแหละ
เข้ามา
เข้าไป
ว่า
เข้าไปสิวะ
อุ้ยไอ้โหไอ้เฮียตีโคตรแรงกูดูกูจะตายคานี่แน่ๆเลยสัส
โอ้ตกอีกแล้วไอ้ แม่งเอ้ย
ซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้ยังอยู่ซอมบี้ยังอยู่
ไอ้เชี่ยมันเป็นทางอันนี้มันไม่เดิน
ฮะ
เออใช่ไอ้สัตว์
ทางเหี้ยอะไรกัน
มึงออกไปก่อนมึงออกไปก่อน
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูเอ้ากูตกอีกแล้ว
แก ม เอ้า
เอ้า
เฮีย
เอ้า
ชิบหายแล้วซอมบี้ตก
เอ้า
เอาซอมบี้ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยมันเป็นจะเป็นราวไอ้ที่เราจะเสียเกแกมไปแล้วเราจะเสียเกแกมไป
แล้วใครผลักตกไอ้สัตว์เมื่อกี้มันจะเข้ามาอยู่แล้ว
พี่
มึงทำทางเพิ่มมันใหญ่ๆไหมไอ้เหี้ย
เป็นเลย
มันเล็กไปไหม
เชี่ยแล้วมันจะกลายเป็นดาว
เออก็ดี เออมันไม่มันจะไม่ว่ายน้ำด้วยประเด็นไหน
ไปเอาอีกตัวไปไอ้เหี้ย
อย่าล่วงนะ
โอ้ยมันมองไม่เห็นกูอีกแล้วไม้มันไปมองมึงแทนแล้วไม้ มึงรอดเลยมึงรอดเลย
เอ้ย
ไอ้ไม้รอไป
เนี่ยต้องให้มือโปรทำ
มึงเดินเร็วเกิน มึงเดินเร็วเกินแกม
ตามมาเต็มเลย
เนี่ยมึงเห็นมือโปรไหมมือโปรเขานี่เดินถอยหลัง
เดี๋ยวใช้กระจกปิดนะเดี๋ยวใช้กระจกปิดเดี๋ยวกูปิดให้
แน่ใจ
ไอ้เหี้ยซอมบี้เหี้ยนั่นโอ้มาเป็นฝูง
โอ้โห ไอ้เหี้ยสามตัวขึ้นล่อตาม
กูเดี๋ยวไป กัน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 ก่อนกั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 นแล้วกันแล้วกันแล้วไอ้
<laughs>
ไอสัตว์กันแล้วกันแล้วมันมาไม่ได้มันมาไม่ได้ โอ้โหไอสัตว์
แล้วแม่งเดินกลับด้วยนะไอ้แกมึงออกไปไกลๆดิเดี๋ยวมันไปล่อมึงแล้วมันจะเละ
ขอร้องละขอให้มันง่ายหน่อยเถอะไอ้เหี้ยฟาร์มสักฟาร์มหนึ่งยังไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยโอ้
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
โหไม่
แล้วมาเกิดนี่
คนเล็กคนเล็กมึงเกิดทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคให้ตอนนี้ให้มันตีไอ้เหี้ยแล้วซอมบี้ขึ้นไปด้านบนเฉย
ชิบหาย
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียได้เหี้ยมาก ไอ้สัตว์เอ้
เฮี้ยจริงโคตรเฮี้ยแบบเฮี้ยจัดๆอ่ะ
ย
โอ้โห
โอ้ย ซอมบี้ตายไหมน่ะได้ไหม
ไฮไลท์สัตว์อะไฮไลท์แบบไฮไลท์เฮี้ยเลยอะ
ได้ไหมได้ไหม
มันขึ้นไปอยู่ด้านบนนู่นตีซอมบี้อยู่ด้านบนนู่นไอ้เฮี้ย
เอาซอมบี้ลงมาเอาซอมบี้ลงมา
เลยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยซอมบี้ไปอยู่แทน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห ตีกูเกือบตาย
เฮ้ยไอ้เราใส่เกาะโซ่ไอ้
โอ้ยตัวนั้นนะ
เหี้ย เดี๋ยว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้เหี้ย แกมึงระวังนะโอ้ยมันฉลาดด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยของกูไอ้สัส
เฮ้ยมันติดไฟแล้ว
ให้มันตายดิ
มันตายซะไอ้เหี้ยให้มันตายซะ
ไอ้เหี้ยเก็บของกูให้หน่อย อ๋ออูได้กระจกเหรอ กูไม่มีกระจกอะดิ
อุดด้วยอะไรก็ได้อุดด้วยอะไรก็ได้
ตบไปสิ เออโอเคงั้นกูเอาดินแล้วกันนะ หรือกูไม่ควรใส่อะไรเลยแล้วกูก็เข้าไปตายข้างในเลย
ก็ดีนะแต่แม่มึงหาย
มีแค่23เวลเอง
ก็เยอะอยู่นะแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้เยอะไอ้ไหมกูดีกว่ากูเพิ่งตายเมื่อกี้นี่
มึงก็เร็วๆมาแล้วกันนะ
นั่นมันอยู่ไหนเหรอ
ใจเย็น
มันอยู่หลบอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไอ้แกมก็ได้นะไอ้แกมก็เพิ่งตายเมื่อกี้
นั่นมันอยู่ไหน โอเคเก็บก่อน
มึงไปมึงเก็บของไว้
เดี๋ยวกูเตรียมอุดเอาชิบหายแล้วมันเล่ากูแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย มันเอามึงแล้วค่ะ
ไม่ทันละ
โอ้ยอุ้ยมันเกิดเลยว่ะ
แกม
ไม้เข้ามาดิ ออกมาเลยเดี๋ยวไม่ได้ว่ะ เออ โอเคปิดเงี้ย
โอเค จบ ปิดจ็อบ ได้ละอันหนึ่ง
โอเค
ไม่มึงต้องขุดข้างๆ NPC อ่ะฝั่งที่เห็นในบ้านอ่ะแล้วก็ทำติดกระจกอีกแค่นั้นแหละ
ทำไมต้องติด
จะได้เห็น
ทำอะไรนะ
กระจกอ่ะ
จะได้เห็นไงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนเป็นกระจกเหรอ
เปลี่ยนแค่แถวเดียวแถวเดียวแถวแบบแนวนอนให้เป็นกระจก
เอ้ามึงจะผลักกูอีกเลย <coughs> มีกระจกปะล่ะ
เดี๋ยวกูไป
ว้าว เฮ้ยที่เราก็ได้เหล็กฟรีเลยนี่ว้าว
รอกูก่อน
Work แล้ว
work ว่ะ work เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันขึ้นไม่ได้วะช่างแม่ง เดี๋ยวจะไปรายงานสถานการณ์อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไร้ความสามารถนะ โควิด
มันจะไม่ respawn ใช่ไหม
เออว่ะชิบหายแล้วยังไม่ได้ใส่ name tag
เออ มึงยืนไว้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 
เออกูยืนอยู่
เดี๋ยวมึงขุดช่องให้กูใส่ name tag ให้มันก็พอ เดี๋ยว name tag กูอยู่ไหน
ทำ skip เลยอยู่นี่อยู่นี่อยู่ในนี้ ชื่อเก
งั้นมึงก็ใส่สิมึงจะรอกูทำไม
ได้ ใส่ละ
แต่เป็นกระจก
สวยใส่ให้มาแล้วนะ
นะ
ใส่ไปกระจกใส่กระจก
กระจกไม่มีอ่ะไม่มีกระจก
กระจกอยู่ไหนอ่ะ
มีอันนึงแป๊บ
เดียวเหรอ
สองอันก็ได้อะมา มึงขุดข้างล่างให้หน่อย
ใส่ตัว NPC ด้วย
Hello
นี่แหละมึง
ชื่อมันขึ้นจริงนะ
ชื่อเก ขึ้นดิขึ้น
อ่ะ นี่ ทุบอันนี้แล้วกูจะใส่กระจก
เฮ้ยมันจะไม่ออกมาเลยเหรอ
ไม่กูรออยู่ทุบ
เออ
เออ
เหี้ยเสกตื่นมาก
เรียบร้อยตรงนี้ด้ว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 ย
ปิดตาย
ตรงนี้ด้วย
ถาวรเอาเชี่ยแล้วทำไมมาเกิดตรงเนี้ย
เอ้า
ฮะ
มันต้องทุบทิ้ง
เออมันทุบทิ้งว่ะไม่งั้นมันจะเกิด
ใช่ ไม่ต้องวางทางรถไฟดัน ไม่ต้องดันดิเราต้องฆ่ามันเว้ย
โอ้ย
มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า
มันไม่กระเด็นเหรอวะ
มันตัวมันถึงทางดิ
ไม่กระเด็นไม่กระเด็นมันไม่กระเด็นมา แป๊บนึงแกมขึ้นบล็อกนี้แล้วฆ่ามัน
กูก็นึกว่ามันกระเด็นกูก็เลยตี
ไอ้เหี้ย ไม่มาเก็บของเลย
กูไม่ได้เก็บนะกูไม่ได้เก็บเดี๋ยวต้องวางทางรถไฟเฮีย ส่วนตัวนี้ต้องวางเป็น slab ไม้ก็ได้แต่ต้องวางเป็น slab
โบเคนเดอะโบเคนเดอะ ว้าวใครจะ AFK ใครจะเปิดคอมมาทั้งคืนอย่างเงี้ยเพื่อความเลย
ไม่มี name tag แล้วมี name tag แล้วมี name tag แล้ว
ไม่ก็เปิดคอมมาทั้งคืนมันจะได้แบบฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดค่าไฟนะแต่ก็ดีนะ
พ่อมึง
คอมมึงวะล่ะ
<laughs> ก็เหี้ยแล้ว
ไม่ได้ ให้มันพักหน่อยเถอะไอ้สัตว์มึงจะให้ไม่ให้มันพักเลยหรือไงเฮียเราปิดท้ายกันด้วยชุดเหล็กทั้งตัวดีกว่าแกมเอาไปอ่ะ
คอมกู โอเคครับก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะ เราก็ได้นู่นนี่นั่นมาเยอะมากนะครับในคลิปนี้ได้แต่ฟาร์มเหล็กนะครับ
แล้ว โดยเฉพาะ
<laughs> เยอะจริงๆ
ไอ้ Nether นี่ที่เขียนไปนี่ไม่ได้ลงเลยนะครับ
เพราะว่ามีคนเล่นกันครับมันเล่นกันเยอะอะ
ก็ ใครไม่รู้
ไอ้พวกเนี้ย
ตายเอาตายเอาโดน skill ยิงตายตายอยู่นั่นแหละเฮียโดนแกมฆ่าตายด้วย
ใครก็ไม่รู้นะ วิศวกรนะวิศวกรนะ
นะครับก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเอ้ยไม่ใช่คลิปดิไลฟ์นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ